ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพง ชาแนลค่ะ นี่ค่ะ มองอยู่ใหม่ของยายเนาะจ้ะเนาะ ดูที่ใหม่ของยายคำแพงกันจ้า โอ้ย พุ่น เพิ่นอยู่ในป่าดงหญ้าเพิ่นจ้ะ พาไปเข้าห่มอยู่พูนจ้ะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดเกยให้เนาะจ้ะ คันเฮ็ดเกยก็สิอยู่ระหว่างวางต้นไม้ต้นนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดบ้านให้เพิ่นอยู่ตอนกลางเว้นเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ ยังหาไม้หาไหลอยู่จ้ะ ก็อีกหลายมื้ออยู่จ้ะ ก็เลยต้องเอาเพิ่นไปไว้พูนในป่าพุ่นจ้ะ มันจังไม่ห่มนะจ้ะ มาแล้วหญ้าจังเลยงาม หญ้างามคือสร้างเสียเนาะนี่เนาะ คือสิแม่นประเด็นสองมากกว่า มาแล้วจ้ะ พุ่นดูดป่ามาแล้ว สาวสวยยืนหนึ่งคือเก่าล่ะจ้า ยืนหนึ่งในป่าหญ้า ยืนหนึ่งอยู่กลางทุ่งหญ้ากลางป่าค่ะ สิมากินน้ำจ้ะ เอาน้ำให้กิน หายใจเนาะ อุ้ยบ่เห็นช้าง สร้าง หญ้าท่วมสร้าง <laughs> สวยจ้า ยืนสวยๆ นี่ก็สิได้แช่เท้า สิได้ล้างแผลจ้ะ
มาพี่มาพี่ก่อน มาพี่ก่อนลูก
อุ้ย เกือบเป็นช้างเผือกโอ้ย อันนี้ช้างดำ เป็น เอาดิน ดินเป็นดินดำนะจ๊ะอยู่นี่
มาลงมา
จ้ะ
กินน้ำไป
กินน้ำบ่ เป็นจังไดเอ้ย เบิ่งห้อยถูจนเขียวหมด ถึกใจเพิ่น จ้ะ แต่ก็ยังสวยยืนหนึ่งอยู่คือเก่าเด้อจ้า เพราะว่าบ่มี บ่มีเชือกใดจ้ะ ยืนหนึ่งอยู่ตัวเดียวจ้ะ แต่ตอนนี้ก็จะยืนหนึ่งอยู่กลางป่าหญ้าจ้ะ โอ้ย ปุ่นทางปากกับเขา ทางหลังก็ออกจ้ะ มากินน้ำจ้ะ
ลองสูบลงก่อน
ได้สุกบักงามหนึ่งจ้ะ นี่โซที่ไปล่ามเพิ่นอยู่ในป่านะจ้ะ ล่ามบักยาวเลย โอ้ย เบิ่งกินน้ำ แซ่บบ่ กินน้ำแซ่บบ่ แซ่บบ่คะ ถึกใจเพิ่นหลายจ้ะ
เข้าทางพี่ออกทางพุ่นเนี่ยนะหยดติ้งติ้งอยู่ทางพุ่น
นี่จ้ะแค่น้ำเพิ่น โอ้ยหมองตากับยายอยู่นะจ๊ะเนาะ เคลียร์พื้นที่ออกแล้ว อืมหิวน้ำ เอ้า ก็กินออกทางข้าง พอไป ตักสาดบ่ ตักสาดบ่ ฮะ หืม <laughs> ขอหยังขอหยัง ขอหยัง อืมแก้วแก้วแก้ว น
อยู่บ่ต้น
ี่
หาต้นล่าง จะได้กิน
ลมก็เย็นจ้ะ เขียวชะอุ่มเนาะจ้ะน้ำปลา ลมเย็นสบายอ่ะถอยถอย
เอาหน่อย
จ้ะ ยกขาอย่าง นี่กะ
ตักว่ะ ตักบ่
ก็มองตากับยายอยู่จ้า ใส่พุ่นกับสมุนจ้ะ สมุนทั้ง สี่โตเพิ่นหยอกกันเล่น อา อารักขายายคำแพงจ้ะ ไปไหนไปด้วยไปด้วยกันพูดแล้วหยอกกัน อยู่อัน ตากับยายนอนอยู่ทางเทิงเพิ่นนอนอยู่ทางล่างจ้ะดึกๆก็ขึ้นไปนอนน้ำยาย ย่านหมาจ้ะหมามันหลายหมาก็หลายคือกันจ้ะอยู่นี่ นี่นะจ้ะ ได้ กระทางน้ำ อู้ยยุงยุงไล่
ผักเขาหลายๆเด้อน้อง
กับป้าเป็นห่มจ้ะ เล่นน้ำแล้วแล้วกินน้ำแล้วแล้วจ้ะ เห็นไหมคะแม่แม่สวยยืนหนึ่งอยู่เลย ยืนหนึ่งโคโม่เลยนี่ ยืนหนึ่งอยู่โคโม่เลย มื้อนี้เพิ่นบ่เล่นซ่อนแอบจ้ะเพิ่นบ่แอบ เพราะว่ามื้อวานเพิ่นแอบแล้วบ่มีบ่มีคนเห็นเพิ่นจ้ะเพิ่นก็เลยบ่แอบจ้ะมื้อนี้เลยบ่เล่นซ่อนแอบเลย ไปเล่นสปาโคลนสปาผงจ้ะ พูนอยู่ปางกลางป่าลมๆลื่นๆพุ่นจ้ะ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้ะทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ถามไถ่ ขอขอบคุณหลายๆจ้าขอขอบคุณที่เอ็นดู ขอบคุณที่เมตตา ตาแก้วกับยายน้อยกับยายคำแพงเนาะจ้ะครอบครัวแม่ควานก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเนาะค่ะเนาะ อิ่มปุลุปิลิเพิ่นอิ่มแห้งจ้ะ มื้อนี้ก็ครึ้มแต่เอาอยู่จ้ะเอาเป็นเอาเอาเหยียบบักพร้าวแล้วจ้ะพุ่น เหยียบหน่วยบักพร้าวโซ่แล้วจ้ะ กับบ่แม่นฝนสิตกบ่นี่ ตาก็บ่ทันได้มุง มีสังกะสีมุงเฮ็ดหม้องครัวให้ยายย่างเลยจ้ะ นี่ก็เป็นแฉะๆตาถางหมู่นี้ออกให้มันแปลนจ้ะ ย่านเนาะจ้ะ พูน นี่จ้ะ ก็แปลนแล้วทางออก ให้ยายย่างได้สะดวกสะดวกแน่ จ้ะ คุณยายเฮาสวยยืนหนึ่งอยู่คือเก่าล่ะจ้า ตอนแต่ว่าบ่ได้ยืนหนึ่งอยู่ได้เจนเนาะจ้ะตอนตอนนี้มายืนหนึ่งอยู่กลางป่าหญ้าจ้ะบ่ฮู้ว่าหญ้านี่ก็สิได้อีก จักมื้อก็เริ่มสิเตียนลงแล้วจ้ะ เพิ่นเพิ่นได้มาเอาบักนัด เอาต้นสับปะรดจ้ะ เอาเองเลย อืมเอาไปกินเองเลย สาวผู้ฮู้จ้ะ ก็ขอฝากขอบคุณแม่ๆด้วยจ้ะเด้อที่เขามาติดตามจ้ะ ขอขอบคุณผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่นำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามาให้กำลังใจเขามาติดตาม ช่องพังคำแพง ชาแนลเด้อค่ะเด้อ อ่าก็ฝากแม่ๆกด ติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ในเด้อจ้ะ เพราะ เป็นช่องน้อยๆเนาะค่ะเนาะ เป็นช่องน้อยๆฝากแม่ๆคอยติดตามคอยเป็นกำลังใจคอยให้กำลังใจในเด้อจ้าเด้อจ้ะ ขอขอบคุณอีกครั้งเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอจบน้ำสาวยืนหนึ่ง กลางป่าหญ้าจ้ะ ยืนหนึ่งอยู่คือเก่าบ่มีไผแข่งก็สวยอยู่เชือกเดียว นะคะนะ จ้าก็ขอสวัสดีเด้อจ้าเด้ออย่าลืม กด ซับสไครบ์นะเด้อจ้าเด้อ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แซ่บบ่ เสียงหย่ำ คันบ่แซ่บก็คือสิบ่เชื่อดอกว่าเสียงหย่ำปานนั้น เนาะ แม่นบ่ มีการฟังอีก